เฮ้ยเพื่อนเราหิวน้ำว่ะมีแก้วน้ำปะ
เราเคยเห็นคลิปที่เอาขวดอะไปทำแก้วน้ำได้อะ
ทำยังไงวะ
เดี๋ยวเปิดให้ดู
ไหนขอดูหน่อย
โดยต่อไปจะเป็นการทดลองการตัดขวดแก้วนะครับ โดยอุปกรณ์จะมี 1 ขวดแก้ว 2 บีกเกอร์ 3 แอลกอฮอล์ 4 เชือก 5 ผ้าคีริ้ว 6 ไฟแช็ก 7 กะละมัง แล้วก็ 8 เป็นน้ำแข็งครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะนำเชือกมาจุ่มใส่ในบีกเกอร์ที่มีแอลกอฮอล์นะครับ แล้วเราก็นำเชือกมารัดกับขวดแก้วให้แน่นนะครับ ให้พอดี หลังจากนั้นก็นำไฟแช็กมาจุดตรงเชือกนะครับ ให้ติดไฟแล้วรอประมาณ 1-2 นาที หากตรงนั้นยังไม่ร้อนพอให้หยดแอลกอฮอล์เพิ่ม และสามารถจุดไฟแช็กได้อีกรอบหนึ่ง หากขวดแก้วร้อนพอแล้วก็นำขวดแก้วไปจุ่มลงกะละมังที่มีน้ำแข็ง
ไม่จมไม่เฮ้ยเป็นไร
เฮ้ย
แล้วสุดท้ายเราก็จะได้ขวดแก้วที่แตกตรงที่เรานำเชือกไปพัน
เฮ้ยทำได้จริงว่ะ
เฮ้ยเจอขวดพอดีเลย
เฮ้ย
มีเชือกด้วย
เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีดิแต่ทำเลยปะ ยังไงได้แก้วแล้วเย้อย่างนี้เราก็ไปกินน้ำได้แล้วดิ อ่ะ อุ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเพื่อนทำอะไรเนี่ยเพื่อน
ไปตัดแก้วมา
จริงเหรอไปทำอะไรอ่ะ
มากินน้ำ
จริงเหรอเพื่อนกินด้วยดิ
เฮ้ย
ไป
ครับสำหรับหลักการของการทดลองนี้นะครับ เมื่อเรานำเชือกนะครับชุบแอลกอฮอล์แล้วก็มาพันไว้นะครับ แล้วจุดไฟเนี่ยผิวแก้วด้านนอกจะได้รับความร้อนครับจะทำให้เกิดการขยายตัวส่วนผิวแก้วข้างในมันจะยังไม่เกิดการขยายตัวครับ
ครับแล้วหลังจากที่เรานำขวดแก้วเนี่ยไปแช่ในน้ำที่เย็นจัดนะครับ จะทำให้ผิวแก้วด้านนอกเนี่ย หดตัวเร็วกว่าผิวแก้วด้านใน ซึ่งจะทำให้ขวดแก้วเนี่ยแตกตามรอยเชือกที่เราผูกไว้นะครับ
คราวนี้ก็จะเป็นรอยเชือกที่ เราทำไว้นะครับ จากการทดลอง